วันแรกที่เรา ได้ออเดอร์น้ำอ้อยสดแช่แข็งมา นี่เราจะส่งสามโหลนะ ก็คือสามกล่องด้วยกัน แล้วก็จะถ่ายวิธีการส่งไปด้วย นี่นี่คือในกล่องที่เราจะบรรจุลง เราก็จะมีบับเบิ้ลการกระแทกเพื่อห่อแล้วก็มันจะช่วยทั้งเก็บความเย็นแล้วก็ การกระแทกไปด้วยไม่ให้ขวดเสียหาย นี่ นี่เราก็จะห่อแบบขวดต่อขวดด้วย เพื่อให้ถึงมือลูกค้าแบบปลอดภัยที่สุด ก็ ตื่นเต้นนิดนึงสำหรับออเดอร์แรกวันนี้ เราก็ยังไม่ได้มีการ test เราก็คือทำใจไว้แล้วถ้ามีการเสียหายอะไร เราก็น่าจะได้เคลมให้ลูกค้าวันนี้ แต่เราก็ ก็ต้องลุยต่อ เราจะพัฒนางานด้านนี้เพื่อขนส่งให้ถึงมือลูกค้าที่แบบไม่สะดวกต่อการเดินทางออกมาหาน้ำอ้อยสด ไม่เสี่ยงต่อโรคเรา support เต็มที่อันนี้คืออ่ะให้ได้ถึงมือลูกค้า ให้ได้ลิ้มรสน้ำอ้อยสด โอเค ไปลุยกันต่อเลย อ๋อแล้วก็เรียง ลงไปแบบนี้ เพราะกล่องนี้เราจะไป ให้ขนส่งเขาก็จะ เขาเรียกอะไรทำการแช่แข็ง เพื่อส่งไปให้ลูกค้าอีกทีหนึ่ง เราก็ต้องหาวิธีให้มันปิดให้ได้ ครั้งแรกของเราเรียงเรียงขวดไม่ได้เลย ยังปิดไม่ได้ โอเค เดี๋ยวแป๊บ ก็จะเป็นสลับ ฝั่งละสามขวดสี่แถว ก็คือหนึ่งสองอยู่ฝั่งนั้น สามสี่อยู่ฝั่งนี้ แล้วเราก็จะปิด เพื่อกันอากาศ กัน ให้ความเย็นมันแบบคงอยู่มากที่สุดเนาะ จะปิดเทปไหม เออปิดเทปด้วยตรงนี้ น่าจะดีกว่า แล้วเราจะปิดกล่องนี้เสร็จ ติดชื่อที่อยู่อะไรเรียบร้อย เราจะ เอาไปแช่เย็นไว้ก่อน แล้วค่อยเอาไปพร้อมกัน เพราะเราจะแพ็คทีละกล่องนะเราจะแพ็คกล่องถัดไป เสร็จแล้วเราถึงจะยกทั้งหมดออกไปพร้อมกัน โอเค แล้วเราก็จะติดชื่อแล้วก็ ติดแค่ของเราก่อน ของลูกค้าไม่ไม่ขออนุญาตไม่เปิดเผย ติดแบบนี้ เดี๋ยวเรากลับไปแช่เย็นก่อน เพื่อที่จะเตรียมให้พร้อมสำหรับการขนไปยังขนส่งที่จริงแล้วเขามีบริการเข้ามารับ แต่วันนี้มันแค่สามกล่องเราก็เลยอยากจะไป เขาเรียกอะไรนะไปดูหน้างานเอง ก็ไปเดี๋ยวไปแช่แล้วก็แพ็คกล่องต่อไปก่อน ใส่ตู้แช่แข็งไว้แบบนี้ การเก็บน้ำอ้อยในตู้แช่แข็งนี้อยู่ได้นานมากนะเออส่วนตัวเราเคยเก็บไว้ก็คือ สิบห้าวันอาจจะเก็บไว้ที่ว่าทดลองเอง เดี๋ยวจะลองเก็บไว้ที่หนึ่งเดือนดู แล้วจะมาอัปเดตข้อมูลให้ เพื่อนๆได้ได้ทราบกันว่ามันเก็บไว้ได้นานแค่ไหนแต่สำหรับธรรมดาแบบ ถ้าสั่งไปทานธรรมดาจะเก็บไว้ได้สัก เจ็ดถึงสิบ วันนี้ก็น่าจะโอเคแล้วเนาะ เราไม่น่าจะแบบเก็บไว้กินเป็นเดือนแต่คิดว่าได้นะเพราะว่า ตามข้อมูลที่ขอจากเพื่อนๆที่ทำน้ำอ้อยแช่แข็งมาเขาก็บอกว่าได้เป็นเดือนแต่เราส่วนตัวเราเองเรายังไม่ได้เทสเราก็เลยต้องให้ข้อมูลตามที่เราเราเราทำเองก่อน เดี๋ยวเราก็จะค่อยๆบันทึกข้อมูล ไปเรื่อยๆแล้วก็อัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วลูกค้าสั่งไปนี่ก็จะประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันก็น่าจะทานหมดแล้วเพราะหนึ่งโหล แล้วก็ ขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้เดี๋ยวเราจะเอาของที่เราแพ็คเนี่ย ไปส่งที่ขนส่งละ มีบริการเก็บบริการเก็บปลายทางด้วยอ่ะอย่าลืมบอกไปเพื่อนเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็ติดต่อ หาตามข้อมูลในเพจหรือในช่อง YouTube ของเราได้เลย